หากท่านผู้ชมมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งครับเป็นที่ดินตาบอดฮะที่ดินตาบอดก็คือที่ดินที่มีแปลงข้างนอกล้อมอยู่นะครับโดยที่ว่าท่านไม่มีทางออกไปสู่ทางสาธารณะได้เลยนะครับหรืออาจจะมีทางอื่นออกได้แต่ว่ามันยากลำบากอย่างเช่นต้องข้ามน้ำข้ามห้วยนะครับมีที่ดินต่างระดับกันมากอย่างนี้นะครับถือว่าท่านมีสิทธิ์ตามกฎหมายอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือมีสิทธิ์ที่จะเดินผ่านที่ดินแปลงไหนก็ได้นะครับออกไปสู่ทางสาธารณประโยชน์นะครับโดยให้ที่ดินแปลงข้างนอกเสียหายน้อยที่สุดครับสิทธิ์อันนี้นะครับเป็นสิทธิ์ที่กฎหมายคุ้มครองครับแปลงข้างในสามารถที่จะใช้สิทธิ์นะครับเดินผ่านที่ดินที่ล้อมอยู่ที่ปิดทางเราเนี่ยได้เสมอครับแล้วที่ดินแปลงที่ล้อมปิดทางเราอยู่เนี่ยนะครับก็ไม่สามารถปิดทางได้ด้วยครับอันนี้เขาเรียกว่ากฎหมายจำกัดสิทธิ์ครับก็คือจำกัดสิทธิ์ที่ดินแปลงที่อยู่ข้างนอกนะครับเรียกว่าถึงแม้จะมีโฉนดมีกรรมสิทธิ์สามารถทำอะไรก็ได้นะครับแต่ถูกจำกัดสิทธิ์ว่าไม่สามารถปิดทางให้ที่ดินแปลงข้างในนะครับออกไม่ได้ครับวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับให้นะครับว่าถ้าที่ดินเรานะครับถูกที่ดินแปลงข้างหน้าปิดทางเมื่อไหร่นะครับนี่คือโอกาสของท่านเลยครับก็คือโอกาสที่จะได้ใช้สิทธิ์ในช่วงนี้นะครับในการยื่นคำฟ้องต่อศาลครับเพื่อให้ศาลสั่งให้เส้นทางเส้นนี้นะครับเป็นทางจำเป็นก็ได้หรือเป็นทางภาระจำยอมก็ได้นะครับยื่นไปพร้อมกันเลยครับสิทธิ์ตรงนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเขาปิดทางเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ปิดทางคุณจะไม่เกิดสิทธิ์เรียกร้องตรงนี้ได้เลยนะครับคุณก็ต้องอยู่ลุ้นไปแต่ละวันแต่ละวันว่าเมื่อไหร่เขาจะปิดไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิดยังไงเราก็ไม่สบายใจนะครับแต่ถ้าเขาปิดทางเมื่อไหร่นี่คือโอกาสที่คุณจะได้ใช้สิทธิ์ทางศาลเพื่อใช้คำสั่งศาลในการที่จะเปิดทางเส้นนี้ได้ตลอดไปครับ ทีนี้เมื่อท่านโดนปิดทางนะครับท่านอาจจะยอมลำบากสักห้าวันสิบวันเพื่อที่จะติดต่อทนายความในการยื่นคำฟ้องต่อศาลนะครับแต่อาจารย์จะบอกว่ายังไงก็ไม่เกินห้าวันครับวิธีการก็คือสมมุติว่าท่านโดนปิดทางวันไหนนะครับ เราหาหลักฐานไว้ครับเอากล้องไปถ่ายรูปไว้นะครับก่อนปิดทางหลังปิดทางนะครับสภาพเป็นอย่างไรแล้วเราก็ไปหาทนายความครับเพื่อให้ทนายความยื่นคำฟ้องต่อศาลครับฟ้องขอเปิดทางครับกันในการฟ้องขอเปิดทางนะครับเราแจ้งทนายความเลยนะครับว่าให้ขอไปทั้งสองอย่างเลยก็คือขอฟ้องเปิดทางจำเป็นหรือทางพระราชจำยอมก็ได้นะครับใส่ไปสองอย่างเลยครับทางจำเป็นในโอกาสเราได้สูงอยู่แล้วครับแต่ที่ดินของเราก็ยังตาบอดอยู่ครับแต่ถ้าท่านได้ทางพระราชจำยอมนี่ท่านจะได้ทั้งสองอย่างเลยคือปลดล็อกที่ดินตาบอดของเราด้วยเราก็ได้ทางเดินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการตรงนี้ให้ท่านทนายความยื่นไปสองอย่างเลยนะครับทีนี้ในขณะที่เราถูกปิดทางอยู่นะครับแน่นอนฮะเราเดือดร้อนอยู่นะครับเราจะไปรอให้ศาลพิพากษาอะไรต่างๆเนี่ยใช้เวลาเป็นปีหรือหกเดือนอย่างเงี้ยเรารอไม่ได้นะครับอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเราก็เดือดร้อนแล้วทีนี้ตรงนี้ก็แก้ปัญหาได้นะครับเพียงแต่ให้ท่านทนายความนะครับรีบยื่นคำฟ้องต่อศาลนะครับจริงๆวันสองวันก็ยื่นได้แล้วนะครับทีนี้ในการทำคำฟ้องในคดีแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ท่านทนายความจะทำเอกสารเพิ่มอีกสองอย่างครับซึ่งนี่สำคัญมากครับก็คือทำคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวในกรณีฉุกเฉินต่อศาลครับ และยังไม่พอครับจะต้องทำคำร้องขอไต่สวนฉุกเฉินครับทีนี้ในคำร้องขอไต่สวนฉุกเฉินตัวนี้นะครับเมื่อศาลรับคำร้องแล้วนะครับศาลจะออกนั่งบัลลังก์นะครับไต่สวนฉุกเฉินในวันนั้นเลยนะครับซึ่งแน่นอนฮะเราต้องไปพร้อมกับท่านทนายความครับเพื่อที่จะไปเป็นพยานครับแล้วเราก็ควรจะพาพยานแวดล้อมไปด้วยถ้ามีนะครับในวันนั้นเลยนะครับศาลก็จะไต่สวนในวันนั้นเลยการไต่สวนคือสอบถามพวกเราเนี่ยแหละครับว่าเดือดร้อนยังไงถ้าเขาปิดทางแล้วเพราะตอนนี้มีคนป่วยอยู่หรือถูกปิดทางไม่สามารถทำมาหากินได้ลูกไปโรงเรียนอะไรก็เดือดร้อนแล้วเราก็ต้องแสดงให้เห็นว่าการเปิดทางตรงนี้นะครับแปลงข้างนอกก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับเพราะที่ผ่านมาเราก็ใช้มาตลอดอยู่แล้วนะครับให้ศาลเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ฉุกเฉินจริงๆนะครับเมื่อศาลเห็นความเดือดร้อนนะครับศาลจะสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะครับโดยออกคำสั่งให้ในวันนั้นเลยหรือในวันรุ่งขึ้นนะครับท่านสามารถใช้คำสั่งศาลเนี่ยมาเปิดทางได้เลยครับอ่ะโอเคส่วนการพิจารณาคดีครับท่านทนายความก็ว่ากันต่อไปอาจจะสามเดือนหกเดือนอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเมื่อผลคดีออกมานะครับศาลอาจจะสั่งให้เราได้ทางจำเป็นก็ได้หรือถ้าได้มากกว่านั้นนะครับอาจจะได้ถึงทางพระราชจำยอมอ่าถ้าสมมุติว่าศาลสั่งได้แค่ทางจำเป็นเราก็จะได้สบายใจว่าต่อไปนี้นะครับแปลงข้างนอกก็จะปิดทางเราไม่ได้อีกแล้วนะครับเราได้ทางจำเป็นแล้วเรามีคำสั่งศาลเรามีคำพิพากษาแล้วนะครับแต่ส่วนเรื่องทางพระราชจำยอมอันนี้ต้องไปพิสูจน์กันอีกระดับหนึ่งอันนี้เงื่อนไขการได้ทางพระราชจำยอมโดยอายุความมันยากกว่าทางจำเป็นครับจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเราต้องใช้เกินเป็นเป็นสิบปีแล้วใช้โดยแปลงข้างหน้าไม่เคยยินยอมใช้โดยพลการนะครับใช้อย่างประสงค์จะให้ตกเป็นพระราชจำยอมแต่ถ้าได้ทางพระราชจำยอมนี่ก็ยิ่งดีเลยนะครับเพราะทางพระราชจำยอมเนี่ยนะครับมันไปจดทะเบียนได้ที่กรมที่ดินนะครับมีหลักฐานเอกสารทางทะเบียนนะครับสามารถอ้างอิงต่อบุคคลภายนอกได้ทั่วไปนะครับแล้วก็ทางพระราชจำยอมเนี่ยถือว่าเป็นการปลดล็อกที่ดินของเรานะ ถือว่าเป็นที่ดินที่มีทางเข้าเลยนะครับจะไม่เป็นที่ตาบอดอีกต่อไปซึ่งในกรณีเราจะเห็นว่าถ้าเราไม่ได้ถูกปิดทางนะครับ ทางกฎหมายถือว่าเรายังไม่ได้ถูกโต้แย้งสิทธิ์นะครับสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องทางศาลก็ไม่มีนะครับอ่าเราก็ต้องนั่งลุ้นกันต่อไปว่าเมื่อไหร่เขาจะปิดเอเรามาใช้ทางในที่เขาหน้าเราเกรงใจเขาเจ้าของที่ดินที่อยู่ข้างหน้าก็ไม่ค่อยจะพอใจก็อึดอัดใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่เขาปิดทางนะครับอันนี้ถือว่าที่ดินแปลงข้างในถูกโต้แย้งสิทธิ์แล้วเพราะสิทธิ์เรื่องทางจำเป็นเนี่ยเป็นสิทธิ์ที่กฎหมายคุ้มครองครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีที่ดินตาบอดนะครับการที่เขาปิดทางเนี่ยถ้าเราคิดอีกมุมหนึ่งนะครับนั่นคือโอกาสที่คุณจะได้แก้ไขปัญหาที่ดินของคุณแล้วครับ